Boom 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 boom
นี่ไม่ใช่การเดินทางของคณะดนตรีเร่ที่ไหน รถสองแถวปูโรทั่งคันนี้ คือพาหนะที่นำความรู้ ความสนุกสนาน และการฝึกเขียนฝึกอ่านไปสู่น้องๆ ในระดับชั้นประถมศึกษา จากพี่ๆมัธยมโรงเรียนนารีนุกูลสอง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว เพราะใช่เพียงแต่เด็กๆได้สนุกสนานกับการเรียนรู้ ได้ฝึกเขียนฝึกอ่านด้วยวิธีใหม่ๆ ทั้งการฝึกสะกดคำ การอ่านประโยค จากงานศิลปะและดนตรีที่ประกอบกันเป็นหนังสือเล่มเล็กเท่านั้น บรรดาครูๆยังได้ถือโอกาสนี้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำการสอนอย่างนี้ นำดนตรี ศิลปะและการอ่าน ไปปรับประยุกต์ใช้กับนักเรียนของตน
ให้ประโยชน์กับนักเรียนโรงเรียนเรามาก เด็กๆรักการอ่าน อ่านหนังสือได้มากขึ้น แล้วก็เขียนหนังสือได้ดียิ่งขึ้น มันเป็นประโยชน์แก่การเรียนการสอนวิชาอื่นๆด้วย
เราได้เห็นปัญหาว่าเด็กๆของเราเนี่ยไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือ เราก็เลยจัดทำโครงการนี้ขึ้นมา แล้วก็ส่งเสริมให้เด็กๆอ่านหนังสือโดยจัดกิจกรรมต่างๆ ทั้งในห้องสมุด ทั้งในห้องเรียน นอกห้องเรียน เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นอย่างหลากหลาย พอเราฝึกให้เขาอ่านคล่องเขียนคล่องแล้วเขาจะชอบอ่านหนังสือมากขึ้น จากอ่านปกติเป็นคำก็มาเป็นประโยค แล้วก็มาประมวลความรู้ พอเขาสามารถที่จะคิดวิเคราะห์ได้แล้ว เราก็เลยมาลงที่การทำหนังสือเล่มเล็ก
นำเสนอกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน
จากครูบรรณรักษ์ที่คิดว่าจะทำอย่างไรให้เด็กรักการอ่าน ภายใต้เงื่อนไขสภาพสังคม และวิถีชนบทอันจนยาก การอ่านหนังสือคือกิจกรรมที่ฟุ่มเฟือย ต้องมีเวลาว่าง และมีฐานะมากพอ ครูยุพาพรค่อยๆลบมายาคติเหล่านั้น โดยคิดค้นกลวิธีต่างๆ นำมาใช้ทั้งนอกรั้วและในรั้วโรงเรียน และนี่คือภาพชินตาที่ชาวบ้านละแวกโรงเรียนนารีนุกูลสอง จะเห็นรถยนต์ส่วนตัวของครูสาวตลอนฝุ่นไปในชุมชน เพื่อสอบถามกิจกรรมการอ่านของเด็กๆถึงที่บ้าน
ก็อ้ายเพิ่นคือกันลูก โครงการนี้มันก็ดีครับเพราะว่าครูเพิ่นก็ส่งเสริมนำลูกเราก็ตั้งใจเฮ็ดนำเรียนนำ
ก็ดีอกดีใจที่ลูกมาระดับนี้ของความสามารถของเขาแล้วก็ ทางอาจารย์มันก็สนับสนุนนำ
จึงอาจกล่าวได้ว่า หนังสือเล่มเล็กที่เห็นอยู่นี้ คือหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่ทำให้เด็กๆเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อการอ่าน เพราะการทำหนังสือเล่มเล็ก เป็นการฝึกให้เด็กๆได้ใช้ความสามารถทั้งหมด ทั้งการฝึกสังเคราะห์ การสรุปเนื้อความ และวิธีถ่ายทอดความคิด เรียกได้ว่าเป็นการบูรณาการ ระดมสรรพวิชาที่มี มาไว้ในหนังสือเล่มย่อยๆเล่มนี้อย่างครบครัน
สิ่งที่ผมชอบและประทับใจมากที่สุดก็คือโครงการการทำหนังสือเล่มเล็กนั่นเอง เพราะว่าเป็นฝีมือของเราเองด้วยนะครับ และก็เป็นการนำความรู้ที่เราเคยเรียนรู้มานะครับ มานำเสนอในอีกรูปแบบหนึ่ง อย่างเช่นตัวอย่างของเล่มนี้นะครับ ก็จะเป็น เกี่ยวกับประเพณีแห่เทียนพรรษา ซึ่งก็จะเชื่อมโยงกับเกี่ยวกับกลุ่มสาระสังคมศึกษานั่นเองนะครับ
เราทำมาหลายปีแล้วก็ถ่ายทอด เป็นรุ่นๆไป นะครับจากรุ่นพี่ สู่รุ่นน้องเรายังขยายแนวทางก็คือขยายไปยังโรงเรียนประถมที่อยู่รอบๆบางครั้งก็ มีโรงเรียนต่างๆเข้ามา ศึกษาดูงานเยอะนะครับ
ความยากไร้ ความขาดพร่อง ความยากจน ยังคงวนเวียนอยู่รายรอบชีวิตของเด็กๆ ใช่และจริง ที่ว่าโลกที่หมุนไป ไม่เคยมีอะไรได้มาง่ายๆดั่งใจปรารถนา แต่อย่างน้อย ครูยุพาพรก็สร้างสะพานไว้ให้พวกเขาได้รู้เท่าและรู้ทันโลก ขอเพียงหยิบหนังสือมาไว้ในมือและลงมืออ่าน โลกข้างนอกหมุนไปอย่างไรก็ช่าง แต่โลกในจินตนาการ ได้ตกมาอยู่ในมือของนักอ่านตัวน้อยๆเหล่านี้แล้ว
มีทั้งความหวังและกำลังใจ มีสิ่งนี้ได้เพราะครูสอนดี